เมื่อมีการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยแคนดิเดตประธานาธิบดีของเดโมแครตจะเป็นใคร คือก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณจะได้ Bernie แซนเดอร์สถ้าลุง Bernie ยังอายุไม่มากจนเกินไป ตอนนี้ลุง Bernie แซนเดอร์นั้นเดินสายในการปราศรัยในหลายพื้นที่ ซึ่ง Bernie แซนเดอร์เปรียบเสมือนเป็นแกนนำในการต่อสู้กับบรรดา oligarch ของสหรัฐ ทุนใหญ่ ๆ ในสหรัฐรวมทั้งข่าวคราวตอนนี้ก็คือ Amazon เจฟเบโซสเนี่ยได้รับการเชิญให้เข้าไปซื้อ TikTok ระยะหลังก็โดนกล่าวหาว่ากลายเป็นนายทุนซึ่งยอมสยบยอมแต่ทรัมป์แต่ผมคิดว่ารอบนี้มันก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากนะฮะเจฟเบโซสเจ้าของ Washington Post เจ้าของ Amazon อาจจะซื้อ TikTok เองเลย แล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็มีอเล็กซานเดอร์ อคาซิโอคอร์เตสซึ่งปกติเป็นตัวยั่ว
Hello, everybody.
แต่ว่ามีประสิทธิภาพในการหาเสียงในการพูดในการปราศรัย
Let's talk. Give you all
และเป็นคนซึ่งเจาะประเด็นแบบที่โดนจิตโดนใจของฐานเสียงเดโมแครตในแบบที่ทะลุทะลวงในแบบที่กินใจพี่น้องประชาชน
minutes to join, see what's up. Everyone.
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
On.
ในปี 2028 เนี่ยก็จะหนีไม่พ้น Bernie แซนเดอร์ถ้า Bernie แซนเดอร์ยังอยู่ ส่วนถ้า Bernie แซนเดอร์อายุมากเกินไปซึ่งไม่แน่ถึงเวลาลุง Bernie อาจจะไม่ไหวแล้วเนี่ยก็คงจะมีคนอื่นซึ่งอาจจะพังงาดขึ้นมาเป็นคู่แข่ง อย่างเช่นผู้ว่าการมลรัฐแคลิฟอร์เนียแกวิน Newsom นะครับซึ่งมีท่าทีมีความพร้อมที่จะปรับนโยบายเรื่อง LGBT ให้อย่างน้อยเนี่ยยอมเห็นด้วยกับ Republican ในเรื่องของสิทธิ์ของนักกีฬาซึ่งเป็นบุคคลข้ามเพศ ผมเข้าใจว่าประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่แกวิน Newsom ต้องการใช้ในการหาเสียงกับคนซึ่งปกติเลือกเดโมแครตแต่อาจจะไปเลือก Republican ในรอบนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นแกวิน Newsom หรือจะเป็นคอรี บุกเกอร์สปาร์กัสซึ่งเป็นนักการเมืองชื่อดังจากมลรัฐนิวเจอร์ซีย์เนี่ยนะฮะคอรี บุกเกอร์เนี่ยเคยเป็นนายกเทศมนตรีเมืองนิวอร์กมลรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้วก็ดังด้วยการออกรายการโคนันโอไบรอันตอนนั้นบังเอิญผมดูอยู่พอดี แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาเป็นสว น่าจะเป็นสวของมลรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่เป็นคนซึ่งพูดเก่งแล้วก็มีเสน่ห์บุคลิกดี แล้วก็ลุกขึ้นยืนพูด 25 ชั่วโมงในสภาสูง เพื่อวิจารณ์รัฐบาลทรัมป์แสดงความพร้อมว่าตนเองพร้อมเป็นหัวหอกของฝ่ายเดโมแครตในรอบหน้า เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นคอรี บุกเกอร์แกวิน Newsom AOC แล้วก็ Bernie แซนเดอร์ถ้า Bernie แซนเดอร์ยังไหว อันนี้ไม่ได้พูดถึงคนซึ่งสนใจการเมืองซึ่งเป็นคนนอก ซึ่งอาจจะรวมไปถึงสตีเวนเอสมิธนักวิเคราะห์กีฬาชื่อดัง หรือแม้กระทั่งดเวนเดอะร็อกจอห์นสันทรัมป์ได้สร้างความเสียหายต่อโลกจนถึงขั้นที่ในที่สุดแล้วยังไงยังไงรอบหน้าเดโมแครตก็คงจะมาแน่ การที่ทรัมป์ประกาศที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 3 เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญสหรัฐมาตรา 22 และถ้าทรัมป์ทำอย่างนั้น ก็จะต้องมีกลไกในการที่จะไม่รับรองการลงสมัครรับเลือกตั้งของทรัมป์เพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับโดยชัดเจน